ตอนนี้เรามาอยู่สถาน จุดตัดรถไฟ
ทำไมตรงนั้นมัน
ระนอง 1นะครับ
ทำไมตรงนู้นมันสี
อะไรนะครับ
ไฟตรงนั้นทำไมตรงนั้นมันไม่เป็นสีแดง
ทำไมอ่ะ
นู่นตรงที่ว่าเป็นสีแดง
ตอนนี้โฟมมาอยู่จุดตัดรถไฟที่ไหนนะ
ระนองหนึ่ง ครับ
จากที่ฟงดูในแต่ YouTube วันนี้มาดูของจริง เป็นไงบ้างครับ
ดี
ฮะ
แต่ดี
ดีไหม
ดี ดีอะ
ไปเลย
กลัว เราไม่
มาดูของจริงเป็นไงครับ ดีไหม ดีเหมือนอยู่ใน YouTube ป่ะ
ทำไมมีลำโพงสองอันเลยอะทำไมมีสองอันเลยอะลำโพงอะ
อะไรครับ
มันเป็นทำไมมีเสียงทำไมต้อง มีสองอันเลยอะปกติมีหนึ่งอันไม่เหรอ ไม่หนึ่งอันเหรอเออต้องมีหนึ่งอันไม่เหรอ
จะได้ดังๆไง
แค่ยังดังไม่พอหรอกหูก็จะแตกอยู่แล้ว
อันนี้ฟงอยู่ ระนอง 1นะครับ จุดตัดรถไฟ ระนอง 1 กรุงเทพมหานคร
เออถ้ามีระนองสองที่
ถนนกำแพงเพชร 2ตัดไปปฏิพัฒน์ ฟงเดินดูรถไฟหน่อย ดูรถไฟหน่อยเร็ว เฮ้
บ้าเฮ้ย
จะบอกเพื่อนยังไงดีมาดูของจริงแล้ว
ไม่รู้
จะบอกเพื่อนว่ายังไง
ไม่รู้
หิวเปล่า หิวไหมครับ หิวไหม
ไม่หิว
เดี๋ยวไปกินอะไรเดี๋ยวไปกินอะไร
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ ต้องจะ